ยังครับ
รอจันเนาะรอ
<laughs> อยู่อย่าไปอยู่หลังเงา ฮะ you forgot your ละคร what what ชื่ออะไร
เดี๋ยวรอพี่ฟอ
อยู่มาตอนไหนก่อน
พูดเยอะๆพูดเยอะๆเริ่มแล้วค่ะ
ไอ ไออ๋อ
โอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมองกล้องรวมๆนะคะ
ค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลออจันทร์ของเราไงคะความปังอ่ะความฟิตวันนี้ชนะไหมเอ่ย
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงซุ่มซ้อมมาใช่ไหม เมื่อวานคุณสมิธบอกว่าอะไร
อ่ะแป๊บนึงนะคะเปิดไมค์ให้ช่องสามเลยค่ะ
พวกคุณซุ่มซ้อมกันอยู่นะ
ช่องสามยังไม่ได้เปิดไมค์
อาจจะยังเช้าอยู่นิดนึงก่อน
ได้ครับ เฮ้ยเรา
วันจันทร์สีเหลืองไม่ใช่
เราเฮ้ยตื่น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 
อ่ะ
ตื่นตื่น
เอาต่อเลยค่ะอ่ะความฟิตของเราคิดว่าชนะไหมคะวันนี้
ก็คือหนูเตรียมพร้อมตั้งแต่เดือนที่แล้ว
อ่า
เออ
เดือนที่แล้วเขายังไม่ประกาศเลย
เตรียมพร้อมยังไงบ้างคะ
เฮ้ยประกาศ
ก็คือฟิตร่างกายมาจากบ้านอย่างดีเพื่อวันนี้เออ
อ่า อ่าทีมเรามีความเชี่ยวชาญทางด้านไหนเป็นพิเศษคะ
อ่ะถ้าเรื่องกีฬาต้องยกให้คนนี้สมิธแต่ถ้าเรื่องความปังเรื่องลีลาท่าทางต้องยกให้เราสองคนอ่า
นี่ เฮ้ ย
ซึ่งงานนี้สมิธจะโชว์ซิกแพคด้วย
ครับ เอ่อ
ถอดเลยถอดเลย
งานหน้าดีกว่า
เอา
งานนี้เราไม่เน้นชนะเราเน้นฮาครับ
อ๋
เออ
เราเน้นน่ารักพอ
อ เออ
เนาะ
เตรียมมุกมาปะ
เออ
เตรียมเตรียมมุกมาหรือว่าไงคะ
เฮ้ยเรามีมุกกันเรามีเตรียมกับแฟนคลับไปแล้วเนาะ
เรามีเตรียมแฟนคลับเลยเรามีท่าประจำของเรา
เออเออยัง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 อุบไว้ก่อน
ตอนนี้มือสั่นแล้วมือสั่นแล้ว
หิว
อุบไว้ก่อน
โอ้
ข้าว
หิวข้าวใช่
อ่ะพี่กลัฟนะคะเป็นไงคะวันนี้
ครับผม
เรื่องกีฬาเราแบบเชี่ยวชาญอยู่แล้วเพราะฟุตบอลเราก็
ใช่
number one
วันนี้ฟิตฟิตมากครับผมเสื้ออะไรพวกนี้
เสื้อฟิตเออผิดไซส์เหรอไม่ใช
ไม่ใช่
เออ่ถึงวันนี้ทุกคนก็พร้อมแหละวันนี้ทุกคนก็พร้อมที่จะมาสนุกมาปล่อยจอยเต็มที่กับพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับผมวันนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่ะพี่แชมป์นะคะพี่แชมป์
ครับผม
พี่ใหญ่ไหมคะ
ครับ เริ่มรู้สึก
ตัวเต็งของทีม ตัวเต็งของทีม
เริ่มรู้สึกว่าตัวเองแก่แล้วครับตอนเนี้ย
เฮ้ยพี่ยัง
คือคือเมื่อก่อนมางานช่องก็จะรู้สึกว่าเออเราเป็นเด็กเนาะแต่วันนี้มาเจอน้องๆคือแบบเอ้ยทำไมพวกนี้มันเด็กจังวะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราก็พร้อมครับเรา เราเราอายุโตกว่าน้อง แต่เราก็ฟิตไม่แพ้ไม่แพ้น้องแน่นอน
นี
เอ่
เอาความฟิตเข้า
อ่า
อ
เรา
สู้
ฟิตกว่า
เราจะช่วยด้านไหนคะด้านกีฬาอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เฮ้ยเราเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว
นี
เอ้
เพราะฉะนั้น่
ย
เรื่องกีฬาบอกเลยว่าพี่เป็นตัวตึงให้เองน้อง
ครับพี่
โอเค
ตัว ตึง
ในในในห้า
ตัวตึง
กล้ามเนื้อ
สีเราหวั่นเพราะอะไรเกรงขามทีมไหนที่สุด หวั่นใจ
สีไหน
น่ากลัว
กลัวสีเหลืองตัวเองเนี่ยแหละ
กลัวสีไหน
ไม่กลัวไม่กลัวสีไหนแล้วกลัวกลัวตัวเองครับ
ใช่
กลัวกลัวได้ไหมกลัวกลัวแค่สีเขียวได้ไหม
อ้อม
ทำไม
กลัวไมกี้
ทำไม
ทำไม
อ๋อ
อ๋อ
เออกลัว
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไร
มันเอาผีมาหลอก
แต่
ครับผม
สาวๆก็คือเชียร์เต็มที่
ค่ะ
จะได้เห็นชุดแบบเชียร์ลีดเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ คือมีชุดกีฬาชุดนี้แหละค่ะ แล้วก็มีชุดโชว์อีกชุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ่
ใช
แล้วหนุ่มๆโชว์ได้ไหมคะ
ด้วยค่ะ โชว์กันหมดเลย
รอดูอ่ะฝากเรียกขวัญและกำลังใจจากทีมและแฟนคลับทีมเราหน่อย
ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมสีเหลืองด้วยนะคะ ก็ยังไงจะทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็จะสร้างสีสันให้ทุกคนแน่นอนค่ะ
เย้
Yeah
ลออจันทร์ละออจันทร์
ลออจันทร์
เย
ลออจันทร์
สู้
้
ขอขอขอช็อตหนึ่งเท
วู้
โอเคค่ะ
ได้ครับ
ใครใครให้คิวบอกเลย
ลออจันทร์พร้อม สาม สี่ เฮ้
ขออีกรอบขออีกรอบ
รอจันพร้อม
ลออจันทร์ไหม
อ่ะ ลออจันทร์พร้อม สาม สี่ เฮ้
อ่ะ